บ้านบ้านเราคลองมันเยอะไปดิน มันกระจายไปทั่วไงพอฝนตกมาทีก็คลองกันล้น ถูกไหมแล้วคนก็ชอบไปอยู่ใกล้คลองไง นี่คือประเทศไทยสมัยก่อนก็ตั้งบ้านมาริมคลองแบบนี้แหละไม่มีถนนนี่จ้ะ พออยู่ใกล้คลองมาเรียกถนนก็ไปขวางทางน้ำก็ไปคลองก็ติดบ้านก็ไปดินก็ถล่มก็ไปอีกเอ้ย วันหน้าก็ต้องขยับบ้านกันนิดหนึ่งถ้าอยู่ริมนี้มันไม่สะดวกย้ายมาริมตรงนี้ได้ไหมห่างอีกสักหน่อยหนึ่งเช่านิดหน่อย ต้องการให้ทุกคนที่มีรายน้อยได้มีชีวิตอยู่ได้โดยอย่างน้อยก็มีตังค์ซื้อข้าว เขาถึงไม่จ่ายเป็นเงินสดจ่ายเงินสดไปไหน ไปไหน บริจาควัดหรือไง
ไอ้สัส
あらささやりりばりりんばばりかんりんらんれんらんどわばりたた。